สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะมาอยู่กับเกม ลายเศรษฐีกันนะครับวันนี้นะครับก็อัปเดตแผนที่ใหม่แผนที่หัตถ์เทพนะครับ แล้วก็จะมีตัว ละคร3ตัวใหม่มาด้วย4นะครับก็ไปดูกันนะครับ พอมาดูนะครับก็จะเป็น ตัวแรกก็คือ เทพีมิวนะครับ อ๋อ ก็โหดนะ ควบคุมลูกเต๋า81นะแล้วก็มาดูจี้ประจำตัวกันบ้าง ตัวเครื่องชีพแสดงผลเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเราโอกาส 25% ที่จะเที่ยวรอบโลกด้วยกัน หากตั๋วเครื่องบิน ช่วยชีพแสดงผล ก็ดีนะ แล้วก็มาดูเอฟเฟกต์ตัวกันบ้าง 25% เมื่อถึงเมืองของทีมตัวเองมีโอกาสได้เที่ยวรอบโลก แล้วมันหมายถึงตัวไหนเนี่ย ก็ยังไม่รู้นะ แล้วก็ตัวที่2มาดูกันนะครับคือเด็กการ์ด มาดูที่ข้างล่างประจำตัวกันบ้าง เมื่อถึงพื้นที่ของตัวเองมีโอกาส 75% ที่ค่าผ่านทางจะเพิ่ม คูณ2จะเป็นเมืองเดียวหรือจะเป็นทั้งหมดก็ยังไม่รู้นะ ยังไม่ได้ ก็มาดูเอฟเฟกต์ประจำตัวกันบ้าง ปั๊บเพิ่มเงินเริ่มเกม 50% 50% ก็เยอะ แล้วลูซี่นะครับตัวที่3กัน มาดูจี้ข้างล่างประจำตัวเมื่อทอยได้ double ติดต่อกัน3ครั้ง มีโอกาสเที่ยวรอบโลก 85% โอ้ 85 ก็เยอะนะแต่ว่า ทอย3ครั้งทอยติดต่อกัน double 3ครั้งเนี่ยก็ยากนะ แล้วมาดูเอฟเฟกต์ประจำตัวครับ ได้รางวัลโบนัสเกม 120% โอ้โหโหดมาก โอ้120ก็ ประมาณ 2M เหรอ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คารี่นะครับ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ 47% โอ้โห โหดนะเนี่ย 47% แต่ว่าควบคุมลูกเต๋าก็ 78 ก็ถือว่าเยอะนะ คุมลูกเต๋า47โอ้มีโอกาสออกเยอะเลย แล้วก็มาดูเอฟเฟกต์ประจำตัวนะครับ ของตัวละคร โอกาส 25% เมื่อ ตกยังเที่ยวรอบโลก สามารถเดินทางได้ทันที ไม่ต้องรอหนึ่งตา โอ้โห ก็ ถือว่าโหดเหมือนกันนะ 25 ครึ่งต่อครึ่งเนี่ย แล้วก็ไปดูอัลบั้มนะครับ ก็ถ้าได้3ตัวมาก็สามารถเอาไปรับรางวัล5 ล้านทองได้นะ เฉพาะอีเวนต์ ก็ ไป ดู อีเวนต์ลูกบาศก์ในตำนานเหมือนกัน ก็ มาดูอีเวนต์ลูกบาศก์ในตำนานนะครับ 9 ชั่วโมงก็ได้เพชร 10,000 ได้ทอง10 ล้าน โอ้โห แล้วก็อะไรไม่รู้ แล้วก็ เทพีมิวนะครับ มาดู8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็ได้ การ์ด ลูซี่ แล้วก็คารี่นะครับพอ7 ชั่วโมงก็ ดีเหมือนกันนะ ได้1,000 เพชรด้วย ก็สามารถเอาไปจับได้อีก แล้วก็3 ล้านทอง นะครับ แล้วก็จะเป็น คริสตัลนะครับ แล้วก็คริสตัล แล้วก็จะเป็นพวก dark พวกอะไรเนี่ย แล้วก็6 ชั่วโมงก็จะสุ่ม การ์ด สุ่มทอง สุ่มเพชร สุ่มคริสตัลนะ แล้วก็ ไปดู การซื้อคริสตัล เนี่ยครับ การซื้อคริสตัลก็จะมี JP มิวขาย แต่ว่า ขายเนี่ยค่อนข้างแพงนะ ขายก็ 30,000เลยล่ะ โอ้โห เยอะ แล้วก็มาดูในอีเวนต์ เนี่ยนะ ก็ ครั้งแรกผมก็นึกว่ามันจะหมดอีเวนต์ไปเลย แต่ว่ามันก็มีกลับมาอีกนะ พอมีกลับมาเนี่ย ก็จะเป็น มีทอง 70,000 ทอง แล้วก็ ตั้น150แพ็กการ์ดคลาส S บวก แล้วก็ เพชร300เพชรนะ ก็ถือว่าเยอะ เยอะกว่าอีเวนต์ เมื่อกี้ ก็เป็นอีเวนต์ที่ข้างล่าง แล้วก็ไปดูร้านค้า ร้านค้าก็จะมีขาย มันก็จะสุ่มเหมือนกับ ครั้งทั่วไปก็จะได้ บาว แล้วก็โคนี่ แล้วก็ลูกบาศก์ในตำนาน เดี๋ยวเรามาเปิด แล้ว วิดีโอหน้าเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกัน ยังไงก็ ขอตัว ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ